เราจะมาปาร์ตี้เคบับขนาดใหญ่กันนะคะ นี่หนูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย หนูรีวิว นี่ตรง
ใจผมสลายหามุง
ข้างในก็จะมีไก่ชิ้นใหญ่ๆ
ใจผมแตกออกเป็นเสี่ยงๆและแต่เสี่ยงก็แตกออกเป็นล้านๆชิ้นเลย
ไต ที่เป็นเสี่ยงๆ ข้างในก็จะมีผักกาดแก้ว มี มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีซอสมายองเนสที่เป็นรสเผ็ด รสเผ็ดอร่อยมาก รสไม่เผ็ดอร่อยไหมไม่รู้เพราะว่าไม่เคยสั่ง ใช้มอกเก็ตกิมจ้า
ไร้ค่าจัดจัด ผัก ทำอะไรอะแก้ว
พี่ทำอะไรอะ
แก้วทำอะไรอะถ่ายทำไมดีวะ แก้วถ่ายทำไม
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่มันพับตูดขึ้นมาก่อนมันพับตูด
หยุดหยุดหยุดอย่า
เออพับยังไงก็ได้มันก็กินได้แล้วล่ะ
เพื่อน มึงดูนี่มันพับตูดก่อน
กูจะกินแบบนี้
กูบอกเลยมึงไม่ได้แก่ตายหรอก จำไว้นะ
กูพอใจยังไงแบบนี้
ขอให้ติดคอ กูฉีกตรงบ้า
ไม่หนูว่ามันไม่ได้เป็นที่
ใคร
ตลาด
จริงมึงดูกู
เออหนูว่าตรง นี่ถึงบ้านแล้วครับ เมื่อกี้ไปแมคโครมา วันนี้แก้วมีอบรมเป็นคลาสเรียนเสริมของ Google จริงๆแล้วเรียนมาแบบ ประมาณ4คลาสได้แล้ว แล้วเขามีพวกใบรับรองให้เราด้วยก็คือเรา สามารถใช้ใบรับรองเนี้ยยื่นกับบริษัทที่เราไปสมัคร เพื่อที่จะเป็นหลักฐานได้หรือว่าแบบ อัพเงินเดือน ก็ช่วยได้หรือว่าใครจะเรียนแบบเป็นความรู้เสริมให้ตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้แล้วที่สำคัญคือฟรีจ้ะฟรีมันเป็นความรู้ที่ในบางครั้งเราต้องไปเสียเงินเรียนแต่อันเนี้ยเราสามารถเรียนได้แบบฟรีๆเลยทุกคนมันคุ้มมาก คือใบเนี้ยเป็นปีแล้วเราก็ไม่ได้หยิบมาใช้เพราะว่าเก็บมัน
อะไรอะ
อุ้ยแตกข้างเดียว ไม่ก็เศร้าอ่ะหมีซัวหนึ่งแอน หมีซัวสองให้เรียกว่า
ดับเบิลบี
double หมีซัว ห่อมาดีมาก ต่อน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วกะว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาที่ใส่หัวน้องอีกอันหนึ่งอีกกล่องหนึ่งไม่งั้นถ้าวางตรงนั้นเนี่ย น้องน่าจะฝุ่นจับแน่ ว่าน้องน่ารักมากแล้วก็เมื่อกี้ที่ไปโรบินสันมาเราไปช้อปปิ้งมานี่เป็นน้ำหอมนะคะทุกคน ว่าแล้วก็แกะเลย คือน้องหอมแบบหอมอ่อนๆ เนี่ยหอมหอมแบบ พอถามว่าจะซื้อน้ำหอมให้ใครดม ไม่การซื้อน้ำหอมมาฉีดไม่ได้หมายความว่าซื้อไปแล้วจะได้ให้ใครดมซื้อมาเพื่อดมเอง ทั้งวัน เฮ้ยนี่นะคะคือสมบัติของชาติสมบัติของแก้วในปีนี้นะคะก็คือน้องนี่ทุกคนแล้วอยากอวดอีกหนึ่งอย่าง ไปได้รองเท้ามาใหม่กลิ่นหนังแบบยังอยู่เลยจะบอกว่าราคาแบบถ้าจำไม่ผิดนะ290ฟรีส่งแล้วน้องเป็นบูทที่สวยมาก คือ มีซิปข้างตรงนี้แล้วก็ข้างในก็คือแบบเบาๆมันน้ำหนักน้องอะไม่หนักใส่สบายใส่ได้แบบตลอดเสริมความสูงมานิดนึงประมาณนี้ นิ้วหนึ่งนิ้วนิดๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือแก้วใส่แล้วแก้วบอกเลยว่าเหมาะมากควรมีหลายๆคนที่ชอบแต่งตัวนะแนะนำให้มีบูทแบบเนี้ยไว้สักหนึ่งคู่แล้วคุณจะแต่งตัวสนุกมากมันน่ารักมากแล้วมันเข้ากับทุกลุคเลยไม่ว่าจะแบบยีนกระโปรงจะหวานจะเปรี้ยวจะเท่คือมันแมทได้ทุกลุคเลยเว้ยบูทแบบเนี้ยนั่นแหละแก้วสั่งมาจากในทวิตนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วแหละทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะวันนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะได้พักแล้ว บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ